วันนี้จะมาทับหน้าสาบให้ดูค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ทับหน้าสาบนะคะ เรียกทับหน้าสาบค่ะ สาบล่างจะทับหนึ่งเส้นค่ะ สาบล่าง สาบบนจะตีกรอบค่ะ คลิปนี้พามาดูทับคิ้วหน้าสาบเสื้อโปโลค่ะ เราจะทับแบบนี้นะคะ เราจะจับตรงหัวปกให้มันเท่ากันค่ะ ค่อยสกัดตูด ตรงนี้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มาดูตัวต่อไปค่ะ สาบล่างเราจะไล่ลมออกค่ะ ทับตรงนี้ แล้วก็ทับคิ้ว สาบบนเราจะตีกรอบค่ะ ก็จะเอากระดาษนิ้ว 1/4 มาวัดค่ะ ที่เราทำแบบนี้ไม่ให้มันมีรอยต่อค่ะ ถ้ามีรอยต่อไม่ได้ ต่อไม่ตรงมันก็จะไม่สวยค่ะ เพราะมันเป็นหน้าสาบ ถ้าเราต่อไม่ตรงมันจะไม่สวยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า